เราเตรียมตัวกันมาประมาณสัก แปดเก้า เดือน โดยที่เรา mark mark งานพัฒนาไตรกีฬาเนี่ยระยะ เจ็ดสิบจุดสาม เนี่ยเพื่อเป็นงาน test test race หรือว่าที่เขาเรียกกันเป็น B race ก็คือเพื่อ test ทุกๆอย่างเกี่ยวกับการแข่งเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬานะครับ test หนึ่งคือความฟิต สองคือ test เรื่องของ การกิน นะครับสองหลักๆคือ สอง อย่างนี้นะฮะมีผมแล้วก็บอลที่ไปนะครับก็เป็น Training Buddy ที่ไป เดี๋ยววันนี้เราเราอยู่ที่พัฒนากอล์ฟคลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่ง ระยะ เจ็ดสิบจุดสาม นะ ตอนนี้เรา เช็คอินเข้ามาอยู่ที่พัฒนา รีสอร์ท กอล์ฟรีสอร์ทนะ เป็นสถานที่จัดแข่งพัฒนา Triathlon Festival ก็มีหลายระยะ แต่พรุ่งนี้เนี่ย ทีมเราก็มีผมมีบอลมีนุ้ย มีเอก มีนบ หลักๆก็คือผมกับบอลเนี่ยลง long distance เหมือนเทียบเท่ากับ เจ็ดสิบจุดสาม ที่ Ironman นี่แหละครับ ก็ว่ายน้ำ หนึ่งจุดเก้า กิโล จักรยาน เก้าสิบ กิโล แล้วก็วิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล สนามนี้ก็ เผาหัวก่อน เผาหัวก่อนที่จะไปเกาหลีอีกประมาณ สาม อาทิตย์ข้างหน้านะครับ
ตอนนี้เหรอครับนี่เขาให้สติกเกอร์มา เดี๋ยวนี้เราก็ต้องเอาสติกเกอร์เนี้ยแปะที่รถ แล้วก็ที่หมวกครับ ไม่เคยมาเลยพัฒนาไตรครั้งแรกเลย ถ้าฝนไม่ตกก็ดี แต่ถ้าแดดไม่ออกก็จะดีมาก ก็ต้องดูฮะอากาศ แต่ว่าเรามาแข่งแล้วเนาะ จะยังไงก็ตามก็ โซโล่ละ ไม่สนละ
เดี๋ยวนะฮะพอดี ในการแข่งขันทุกการแข่งขันเนี่ยมัน มันก็ต้องมีทั้งเก่งแล้วก็เฮงนะ ฉะนั้น <laughs> แน่นอนกูซ้อมมันดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่า เบอร์เนี่ย <laughs> ต้องเช็คหน่อยเรา ที่ที่ทีมเราเนี่ยเราจะมีหัวหน้าห้อง เราจะมีหัวหน้าแก๊ง เราจะมีฝ่ายจัดซื้อ มันก็จะมีฝ่ายหมอดู เดี๋ยววันนี้จะโทรหาหมอดูก่อน วิดีโอคอล เฮ้ย รับแล้ว เฮ้ย
ว่า
on air อยู่นะ
ใครวะ
ฮะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
on air อยู่ on air อยู่ แม่งโป๊อีก
โทรมาทำไม
<laughs> ต้องโทรหาพ่อหมอกันเด เบอร์อะเบอร์
ทำไมอ่ะ
เบอร์
โอ้โห ไหนไหนไหน เหนื่อยหน่อยนะ
เอาอีกแล้ว กูไม่ชอบคำนี้เลย ฮะ
เหนื่อยนิดหน่อยเหนื่อยนิดหน่อย
ต้องเติมอะไรป่ะ
ต้องเติมแบบ เลขเก้าขั้นระหว่างแปดกับสองหน่อยตัวเล็กๆตรงกลาง
ระหว่างแปดกับสองนะ
วันนี้แรงเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไหนคุณบอกเขาหน่อยดิ ต้องทำไงนะ
<laughs> เติมเลขเก้าระหว่างแปดกับสองหน่อยมีพลังเลย
งั้นเดี๋ยวเราเติมเลขเก้าตรงนี้ โอเค ไสยศาสตร์ต้องมา
โอเค
<laughs> โอเค โอเค ได้ได้ได้ ดูแล้ว สนามสนามจักรยานนี่น่าจะ จุดที่แบบต้องระวังเยอะพอสมควรเลย นะ
อืม
ก็ต้องระวังนิดนึงไม่รู้ว่าบ้านสำเริงบ้านอะไรเต็มไปหมดเลย
หลายบ้านเลยบ้านเยอะไปหมด
โอเคก็ วันนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็ตีสี่สี่สิบห้า
โอเค
เดี๋ยวเราเจอกันด้านล่างเพื่อเอาจักรยานเข้า transition
Transition ครับ
นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันพรุ่งนี้ต่อ ดูคึกคักคึกคักนะ ก็ตอนนี้ อีกประมาณ สามสิบ นาทีปล่อยตัว <coughs> ดีครับเมื่อกี้ก็ตื่นเช้ามาก็ pre-race ไปกินไปประมาณสัก สองร้อยห้าสิบ กรัมได้มี Red Bull ด้วยแล้วก็แซนด์วิชกล้วยหอมนะ พร้อมพร้อมพร้อม บอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้วให้เตรียมตัวให้ดี
ผมวอร์มก่อนแล้วนะเนี่ย
หมวกว่ายน้ำเนี่ยผมใส่ตอนนอนเลยนะ
<laughs>
<laughs>
ลืมหมวกไว้ที่โรงแรมครับ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งกลับไปวิ่งกลับมาก็วอร์มพอดี
ผมว่าเช็คก่อนว่าลืมอะไรอีก เดี๋ยวแม่งลืมอีก
ตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะ
Okay, the first category is long distance, and the second one is All right, all right. Three, two, one.
วันนั้นเนี่ยเอาในส่วนของบอลเองเนี่ยที่ เราดูวันนั้นเนี่ย จริงๆ performance เนี่ยดี ดีทุกอย่างต้องถือว่าซ้อมมาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยลงตัวหมด แต่มันจะมีอยู่ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งซึ่งก็คือหัวข้อที่สองคือเรื่องของการกินนะครับ การกินตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้วันแข่งดีหรือไม่ดี ตรงนี้ต้องวางแผนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแต่ว่าวันนั้นเนี่ย ข้อผิดพลาดของบอลเองเนี่ยอาจจะเกิดจากวันก่อนแข่งเนี่ยเขากินน้ำตาลที่มันเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก พอกินเยอะปุ๊บเนี่ยผมว่าไอ้ไอ้น้ำตาลแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าไปบล็อก บล็อกระบบย่อยและดูดซึมของร่างกาย นะครับทำให้คืนนั้นเนี่ยเขานอนไม่ค่อยดี
วันก่อนแข่งเนี่ยครับ ที่นั่นเขาจัดบุฟเฟ่ต์เนาะ เราก็พอดีพอดีผมกินเยอะไปหน่อย แล้วก็กินอะไรหลายๆอย่างมากเลย มันก็กลางคืนนอนไม่หลับท้องอืดอาหารมันไม่ย่อย จนจนเช้าอ่ะนอนไม่หลับจนเช้าอ่ะแล้วก็อาหารไม่ย่อย เช้ามาก็เลยกินอะไรไม่ได้ตามที่ตามที่เราเตรียมมา รู้ตัวตอนตอนก่อนว่ายน้ำครับ แล้วก็ลงไปว่ายน้ำเนี่ยก็รู้สึกว่าพลังงานมันไม่พออ่ะอืมเหนื่อยง่ายอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเนี่ยมันจริงๆจริงในไตรกีฬามันมีตลอดครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราประจวบเหมาะกับเราเราเตรียมตัวมาไม่ดี
จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันเหมือนว่าเราสตาร์ทแทนที่เราจะสตาร์ทแบบน้ำมันเต็มถัง กลายเป็นว่าเราไปสตาร์ทที่น้ำมันเนี่ยพร่องถังลงไปละ และคราวนี้ทำให้เขาเนี่ยว่ายน้ำเนี่ยตะกุกตะกักแน่นอน เพราะว่าเขาหนึ่งเนี่ยเขาไม่ใช่นักว่ายน้ำพอไม่ใช่นักว่ายน้ำเนี่ยกีฬาที่เขาไม่ถนัดแน่นอนใช้พลังงานเยอะนะครับ พลังงานที่มีในร่างกายเนี่ยถูกใช้ไปไม่เพียงพอละ
ทีเนี้ยก็ขึ้นจากน้ำมาเนี่ยอยู่บนจักรยานพักหนึ่งแหละกว่าจะร่างกายเริ่มกลับมา เริ่มกลับมาเริ่มเริ่มรับ รับพลังงานที่เราเติมเข้าไปได้จักรยานเนี่ยคืองี้ครับ คือเนื่องจากมันเป็นเรสบีนะเราก็เลยเตรียมตัวที่จะไปเกาหลีอ่าเพราะนั้นเนี่ยเราก็มีของใหม่ๆที่เราจะมาปรับใช้กับจักรยานเราหลายๆแบบนะเช่นพวก aero bar พวก part ต่างๆของจักรยานอย่างเงี้ยฮะทีนี้มันก็พอเราทดลองเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่มันมันขลุกขลักอยู่
อย่างที่บอกครับว่าวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมผมมองบอลแล้วเนี่ยคือผมมองว่าเขายัง underperform อยู่นะครับหกชั่วโมงปลายๆเนี่ยซึ่งจริงๆ target ผมเนี่ยผมต้องการเห็นประมาณสักหกชั่วโมง นะครับหกชั่วโมงนิดๆนะแต่วันนั้นเนี่ยเขาเขาเขาเข้ามาหกชั่วโมงปลายๆเลยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยมัน underperform มาตั้งแต่ swim leg ละ นะครับจากที่เขาเคยว่ายได้ดีเขาว่ายกลายเป็นแบบโอ้โหเวลาระเนระนาดเลย
ถ้าถ้าถามว่าในการแข่งขันนั้นน่ะ ก็คือไม่ดี แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเราได้ทดสอบของในการแข่งขันจริง แล้วก็ได้เอาไปปรับใช้เพื่อที่จะไปเกาหลี จริงๆ ความมั่นใจไม่ได้เสียไปครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเราเป็นเพราะอะไร มันเกิดจากอะไรเนาะก็ ไปปรับแก้กัน คิดว่าไม่ไม่ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรว่าว่ามันจะไม่ดี
ผมว่าเขาเป็นคนที่ เอาจริงๆนะคือผมว่าเขาเป็นคนที่นิ่ง ถ้าเป็นผมผมอาจจะมีอาการมากกว่านี้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่นิ่ง เขาเก็บอาการได้ดี นะฮะก็เลยก็ไปคุยกับเขาไปบอกว่า โอเค เรารู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นเอาเอาสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นข้อระวังสำหรับ A-Race อย่างน้อยเรารู้ก่อน นะครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาหมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าห้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับการเข้าเส้นชัยในครั้งนี้ อย่าลืมรับเหรียญแล้วก็ผ้าขนหนู finisher ด้วยนะครับ
โอ้วันนั้นผม peak มากเลย ผมยังรู้สึกตัวกลัวตัวเองว่ามัน peak มัน peak ไปก่อน ผมอาจจะ peak ก่อนหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า เราไปด้วยความมั่นใจเลย แล้วอย่างอย่าง อย่างผมผมก็มองว่าเป็น B race แรงกดดันก็น้อยไปสบายๆ นะครับ ก็ไปตามแผนที่กำหนด นะครับ ก็ไม่ได้เร่งอะไรมากมาย จบมาแบบ สบายตามเป้าหมายเป๊ะๆเลย แล้วจริงๆสนามไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะ สนามพัฒนาไม่ง่ายเลย ประเด็นก็คือว่าพอเราผ่านมันมาปุ๊บเนี่ยแล้วทุกอย่างมัน free flow มากเลยเนี่ยเราเราโคตรมั่นใจเลย นะครับว่าเราเราเราพร้อมละ คือ สนามเนี้ยจริงๆแล้วมันควรจะต้อง เตรียมตัวให้มันดีกว่านี้นะเว้ย เพราะว่าเราเหลือแค่ประมาณสามอาทิตย์เองนะ แล้วเนี้ยมันคือการ test ใหญ่บอล นะคราวเนี้ยต้องห้ามพลาด กลับไปเดี๋ยวอาจจะต้อง simulation อีกสักรอบหนึ่ง นะเพราะว่า นี่แค่ครึ่งทาง นะเว้ย Ironman คูณสองแล้วแม่งไม่ใช่คูณสองเลยเว้ยแม่งคูณสองแล้วแม่งบวกอีก นั้นหนังชีวิตนะเว้ย ถ้าเกิดว่า พลาดแบบนี้อีก ไปที่นู่นแม่งเหนื่อยแน่นะ